แล้วจากนี้ค่ะจะมีแบบเหตุการณ์เดิมที่เกิดขึ้นอีกซ้ำอีกต่อจากนี้ไหมคะ
ขึ้นซ้ำอีกไหมครับ
อืมมีค่ะแต่ว่าไม่หนักเท่ากับที่ผ่านมา
ประมาณช่วงไหนคะเราเผื่อแบบ
ประมาณช่วงไหน
จริงๆก็ช่วงหลังสงกรานต์นี้แล้วก็ประมาณเดือนพฤษภานี้นะคะอยากให้ทุกคนระวังในเอ่อ
เออ
ศูนย์สี่ชั้น <laughs> ใช้คำนี้สูงประมาณศูนย์สี่ชั้นศูนย์ห้าชั้นประมาณนี้ก็ระวังตัวกันหน่อยเวลาไปก็คือรีบทำธุระแล้วก็รีบออกมาแล้วกันไม่ต้องไปอยู่นาน ค่ะ
แต่ว่าที่หมอบอกว่าจะมีอักษรย่อจังหวัดเป็นนู่นนี่นั่นอันนี้มันจะเกิดขึ้นหรือยังไงครับเป็นกอไก่หรืออะไร
อืม ก็พอพูดปุ๊บก็เลยไปเช็คดูนะคะมันมีรอยเลื่อนจริงๆมันมีรอยเลื่อนอยู่พาดผ่านจังหวัดที่ไปพูดคือกอไก่
อ่าครับ ครับ
ก็เลยแอบกลัวเหมือนกันแล้วก็หลังจากที่ไปพูดประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงประเทศเพื่อนบ้านที่เป็นตัว V ก็สั่นแล้วนะคะแล้วก็ตัว P ก็สั่นเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ เนาะและเขาเรียกว่าอะไรนะรอยเลื่อนแถวๆเนี้ยค่ะมันมันใกล้กับบ้านเรามากๆมันควรจะอยู่ในชีวิตประจำวันของเราที่เราควรจะแบบเรียนรู้แล้วก็ตั้งใจที่จะระวังได้แล้ว
แล้วจากเนี้ยค่ะจะมีเหตุการณ์อื่นๆที่มีความรุนแรงนอกจากเกี่ยวกับเรื่องแผ่นดินจาก
อืม
แผ่นดินหรืออะไร
นี้ต่อไปมีจะ ฝากเตือนไหมคะ
เออแปลว่าแผ่นดินนี่มันไกลตัวที่สุดแล้วเนาะ
ค่ะ
แล้วก็มากลายเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวที่สุดแล้วถ้าจะเตือนหลังจากนี้อืมอาจจะให้ดูในเรื่องของเศรษฐกิจน่าจะสำคัญกว่านะคะเพราะว่าเศรษฐกิจเนี่ยเดี๋ยวเราจะโดนแทนที่จากคนต่างชาติค่อนข้างเยอะดีไม่ดี พี่ๆนักข่าวตรงเนี้ยอาจจะกลายเป็นอยู่ดีมีต่างชาติเข้ามาแซมหลายภาษาอะไรอย่างนี้ก็ก็เป็นไปได้เราก็ยึดอาชีพของเราให้มั่นนะใช่ค่ะ
เราก็ ก่อน เออและนอกจากนี้มันจะมีดราม่าบางคนอาจจะแบบว่าเออเห็นแย้งที่ทำนายไปมันนู่นนี่นั่นมันแบบ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันหลายหลากค่อนข้างหลากหลายดราม่า
อืม ค่ะ
ครับ
ก็ก็ดราม่าเยอะมากเนาะเกือบจะทุกทุกทิศทุกทางทุกวงการเหมือนกันแต่ก็
ทุกอย่าง เออ
แปลว่าพี่ๆทุกคนเข้าใจแหละค่ะว่าคำทำนายมันคือคำทำนายเนาะแล้วก็เราอยู่กับตรงนี้มาก็เกือบสิบกว่าปีแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ยังรับไหว
ครับ
ก็ยังรับไหวแต่ว่าอะไรที่ไปทำนายส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องไม่ดีก็ขอแค่ว่าให้มันไม่เกิดแล้วกันค่ะ
อืม
อืม
อย่างอินฟูล่าสุดที่แบบว่าจะมีแบบไลฟ์สดแล้วเกิดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้
อืม
กลัว
ค่ะ
เออว่าเขาจะยังไงครับเท่าที่เห็นว่าเขาจะเป็นยังไง
อืม
งานกตตหรืออะไร
อ่าก็คือในเคสนั้นวงเล็บนะคะ
ครับ
จะเป็นคนที่ทำธุรกิจสีเทามาก่อน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครทำธุรกิจสีขาวจั๊วก็ไม่น่ากังวลไม่น่ามีปัญหาตรงนั้นก็คือเป็นธุรกิจสีเทาแล้วก็พลาดแล้วก็ลุกขึ้นมาได้แล้วก็พลาดอีกโดยกลับมาทำธุรกิจสีเทาเหมือนเดิมอะไรแบบนี้ค่ะ
มีคนก็อาจจะแบบว่าโยงไปถึงพอพานอะไรอย่างเงี้ยเรายังไงบ้างเอ่ยแล้วตอนนี้เขาก็ออกมาพูดแล้วว่าเออ
เออไปไม่รู้นะ
จะเป็นคนเหนืออะไร
ไม่ไม่ หรอไม่ไม่ใช่นะไม่ไม่เกี่ยวคนนี้เลยไม่ใช่เลยนะ
เออ ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่เกี่ยวเลยนะคะใช่ไม่เกี่ยวเลยค่ะ
ครับ
เออ
แล้วแล้วหมอปลายเห็นเห็นเป็นภาพยังไงคะสำหรับ
เนาะ
คนที่เนี่ย
ผิวเข้มค่ะ
ผิวเข้ม
ใช่
เป็นผู้หญิง
ผมยาวเหมือนผู้หญิง
อืม
อ่า แต่ไม่ไม่ได้พูดว่าเป็นใครนะคะ
แต่
ไม่ได้ไม่ได้ระบุนะ ผิวเข้มค่ะ
เข้ม ผมยาวเหมือนผู้หญิง
ให้กำลังใจกันดีกว่า อย่าระบุเลยว่าเป็นใคร แต่ขอให้ให้กำลังใจกับทุกคนที่ที่มีลักษณะประมาณนี้ แล้วก็รู้สึกว่าการทำธุรกิจมันมีปัญหาอยู่ในชีวิต ก็ขอให้แข็งแรงกลับมาฮึดสู้ แล้วก็อย่ากลับไปทำในสิ่งที่มันไม่ควรทำอีกดีกว่า
มีอะไรอยากจะเตือนไปถึงเขาไหมคะ
มี
ถึงเขา ยังไม่รู้เลยว่าเป็นใคร <laughs> เนาะต้องบอกอย่างนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นใคร แล้วขอให้ไม่มีคนคนนั้นจริง
ครับ
ขอให้ไม่มีข่าวนั้นเกิดขึ้นจริง แต่ขอให้กำลังใจกับทุกคนที่เจอภาวะเศรษฐกิจที่มันน่ากลัวแบบนี้นะคะ คนที่ไม่มีเงินมันคือสิ่งที่ที่น่ากลัวที่สุดที่สุดแล้วลำบากที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้มันคือวิกฤตเราสามารถหาโอกาสได้นะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้หาเงินโดยการทำมาค้าขายสุจริตจะได้เงินเยอะมากๆในช่วงนี้ไม่น่ากลัวอย่างที่ทุกคนคิดนะคะ ให้กำลังใจกันค่ะ
แล้วดวงคนในวงการบันเทิงตอนเนี้ยหมอปลายต้องระมัดระวังอะไรหรือมีอะไรที่มันจะเกิดขึ้นกับคนในวงการบันเทิงไหมครับดารานักแสดงศิลปินอย่างเงี้ยครับ
จะมี ศิลปินกลุ่มนะคะ หนุ่มๆหนุ่มแบบ สิบเจ็ด สิบแปด ไม่เกิน ยี่สิบสาม นะคะ ขับรถหรือว่าไปรถแบบรถตู้นะคะ ไปต่างจังหวัดหรือออกไปต่างประเทศระหว่างเมืองกับเมืองให้ระวังนะคะ ไม่ใช่ เอ่อน่าจะเป็นอุบัติเหตุจากการเดินทางมากกว่ารถสีขาวๆเทาๆ ขอให้ไม่เกิดขึ้นค่ะ
แต่ไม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 ่รุนแรง
ไม่ได้รุนแรง
เอ่อ ก็แฟนคลับกลุ้มใจอ่ะ ค่ะ แฟนคลับกลุ้มใจแต่ไม่มีใครไม่มีใครแบบเป็นอันตรายขนาดนั้นค่ะ
อยากให้หมอปลายแบบฝากเตือนเกี่ยวกับช่วงนี้อาจจะเป็นแบบสงกรานต์ใกล้แล้วอะไรเงี้ยให้ระมัดระวังอะไรกัน
อืม อืม ก็สงกรานต์นี้นะคะ ปีใหม่อย่าทะเลาะกันนะ เพราะว่าภาพที่ไปเห็นทะเลาะกันรอบนี้ค่ะ มันอาจจะไม่ใช่แค่แบบว่าเอามือตีเฉยๆ ไม่ใช่แค่ขวด แต่มันอาจจะเป็นของที่เป็นเรียกว่าอาวุธรุนแรงนะคะ แล้วก็น่าจะอยู่แถวแถวแถวๆนี้ด้วย ก็อยากให้ใจเย็นๆนะคะ ถ้าเขาไม่รักเราหรือเขาหันหน้าไปหาคนอื่นก็อย่าไปสนใจเขา สนใจแต่คนที่เขาอยู่ใกล้เราแล้วเขาแฮปปี้ดีกว่าค่ะ เนาะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ